ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศงานสงกรานต์ที่สวีเดน
เอาค่ะมามาอัดวิดีโอ ขอดูผมหน่อย ขอดูทรงผมหน่อย ว้าว นี่มันอีเมลอนนี่ หันหลังหน่อย หันหลังหน่อย ว้าว ผมสวยมาก ใครทำผมให้
อืม
ไม่ต้องทำหน้าโกรธแบบนั้น
แล้วนี่ก็คือชุดสงกรานต์ของเจ้าออเป็นไงสวยไหม
เอาค่ะ เอาเต้นสิเอาเต้นสิ เอาเป็นอีเมลอนเหรอ เมลอนเหรอ สวยจังค่ะวันนี้เราจะเป็นอีเมลอนหนึ่งวันนะคะ วันนี้เราจะไปสรงน้ำพระเขาจะสงกรานต์ที่สวีเดนใช่ไหมอ่ะ
น้ำปลาใหญ่อ่ะ
เราจะไปสรงน้ำพระกลับไปเต้นกันดีไหม
เมื่อถึงงานเนี่ยแม่ก็หาน้ำหาของกินมาไว้ให้เจ้าออใหญ่เลย แล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานค่ะ คนไทยแต่ละคนเนี่ยก็จะมาร่วมงานแล้วก็แต่งตัวสวยกันทั้งนั้นเลย แล้วทุกคนเนี่ยก็จะช่วยกันทำอาหารแล้วก็มาทานรวมกันค่ะ นี่เลยเป็นไงน่ากินไหม มีทั้งของหวานของคาวเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลย
เอากินอะไรคะ เอากินข้าวเกรียบเหรอ น่ารักจัง กินข้าวเกรียบคนเดียวเลย
งานนี้จะบอกว่ามีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยทุกคน ทั้งขนมจีนน้ำยา ทั้งน้ำพริก ทั้งไส้อั่วไส้กรอกข้าวมันไก่ หลายอย่างมากๆเลย เจ้าออของเราเนี่ยก็ชอบมากๆ ดูมีกินแคบหมูด้วย <laughs> ส่วนพี่ใบเนี่ยก็ชิมทุกอย่างไปแล้ว ทั้งเกี๊ยวทั้งข้าวเหนียว อร่อยมากๆเลยค่ะ มีน้ำพริกผักต้มด้วย หลังจากรับประทานอาหารไปได้สักพัก เราก็เตรียมตัวที่จะไปดูการแสดงโชว์กันค่ะ ก็มีทั้งร้องทั้งเต้นแบบที่เห็นนี้เลยค่ะทุกคน ส่วนน้องๆที่เต้นอยู่เนี่ยเป็นลูกครึ่งทุกคนเลยนะคะ เป็นไงน่ารักไหม อันนี้น้องๆก็แอบไปฝึกซ้อมเต้นกันมาค่ะ เก่งมากๆเลย เจ้าออของเราเนี่ยก็ชอบใจใหญ่บอกมัมม่าอออยากเต้นบ้าง <laughs> แล้วทุกคนดูความอลังของชุดแต่ละคนนะ <laughs> น่ารัก นี่นี่แล้วตอนเนี้ยมีรำวงเป็นขบวนรถไฟด้วยนะ แล้วก็มีน้องๆสแวนบางคนเนี่ยมาร่วมงานด้วยแล้วก็แต่งชุดไทยแบบที่เห็นนี้เลยค่ะ ดูจอของเราอยากเต้นมากยายจ๋าต้องพาไปเต้นด้วย <laughs> ชอบใจใหญ่ happy นางแหละทุกคนนางแต่งเต็มมาขนาดนี้เพื่อที่จะเต้นโชว์โดยเฉพาะเลยนะใดๆคือวันนั้นก็สนุกมาก คนไทยในคิรุน่าก็ค่อนข้างเยอะค่ะที่มาร่วมงานในวันนั้น แล้วแม่กับเจ้าออก็คือเอาสุดไง <laughs> ดูเดนางน่ารัก ส่วนชุดนี้พี่ใบก็ได้จากที่ไปไทยมานะคะ ซื้อติดกลับมาให้นางอะ่ะเป็นเสื้อกับผ้าถุง วันนั้นทั้งงานเจ้าออของเราก็จัดเต็มสุดๆไปเลยค่ะ รวมถึงพี่ป้านาอาคนอื่นๆด้วย ก็นานๆทีคิรุน่าจะมีงานไทยเนาะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆของงานวันสงกรานต์ที่คิรุน่าค่ะ อาจจะไม่ได้เหมือนตอนที่อยู่ไทยมากแต่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยกันทำอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็สนุกสุดๆไปเลย